กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วเมนูวันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายนะคะ
ค่ะ
แต่แม่โบเนี่ยชอบมากๆเลยก็เลยจะได้ลงในช่องบ่อยๆนะคะ จะเป็นเมนูหมูหมักเอามาผัดกับพริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่เมนูก็จะเป็นต้มยำขาไก่ค่ะ
อีกเมนู
จะใส่เครื่องต้มยำค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นพริกขี้หนูสวนกับหอมแดงแล้วก็มะขามเปียกเขาก็จะค่อยๆเตรียมเครื่องทีละเมนูนะคะ
คุณยาย
สูตรหมักหมูของคุณยายเนี่ยก็อร่อยและง่ายมากเลยนะคะ ใส่แค่แป้งมันผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยก็ใช้เป็นส่วนสันคอหมูนะคะ
และ
ก็จะเพิ่มความนุ่มอร่อยขึ้นไปอีกไก่ก็ล้างให้สะอาดต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำนะคะ
ขา
ถึงจะเอามาทำกับข้าวได้ ก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็น และก็ทำให้คนที่กินเนี่ยมั่นใจว่าสะอาดแน่นอนลำช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
ที่บุรี
มีฝนบางๆตกแค่เปาะแปะแม่โบชอบอากาศเย็นค่ะ อารมณ์ดีอากาศเย็นแล้วก็ไม่ค่อยมีเหงื่อจากคุณยายในคลิปก็ไม่มีเหงื่อเลยนะคะ
ดู
แล้วก็อารมณ์ดีทำกับข้าวเนี่ยเพิ่มความอร่อยขึ้นเยอะเลยกี่วันนี้น้องแตงเขาก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ
อีกไม่
ดีใจกับแม่ๆหลายคนด้วยนะกลับรู้สึกแปลกๆนะคะ
แม่โบ
เหมือนจะดีใจแต่ก็คิดถึงน้องยังไงไม่รู้นะ นี่แค่เปิดเทอมนะ ไม่อยากจะคิดถึงอนาคตน้องเขาเนี่ยค่อนข้างฮอตในหมู่สาวๆที่บ้านนะคะ
เลย
ยิ่งป้าของเขาเนี่ยโอ้ยอ้อนหลานสุดๆต้มยำขาไก่แม่โบจะปรุงพริกป่นมะนาวน้ำปลาเข้าไปอีกนะคะ
และดู
ดูสีสีสดไปนี่ร้อนท้องวับวาบเลยนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนไก่ก็เปื่อยๆอร่อยถูกใจเลยค่ะยายของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยแน่
ขา คุณ